อิสราเอลครับผมนี่ก็
ปืนเด้มีแต่ปืนเด้อิสราเอลพี่ลอง
ดาบชักดาบ สมุไรเย่เย่เย่โอ้
สปาร์ต้าไงพี่
โอ้สปาร์ตานักรบสปาร์ตาฮูลู
<laughs>
300 คนนะ
ถนนสายไหมไม่รู้จักอะ <laughs> ญี่ปุ่นสมุไรญี่ปุ่น
โอเค ต่างชาติก็มาเรียนได้นะครับคนไหนที่สนใจเรื่องมาเรียนมวยไทยที่ค่ายมวยพีเคก็มาได้สวัสดีพี่ที่อยู่ นี่ด้วยนะครับผมที่อยู่ต่างประเทศด้วยนะครับก็เคยทักคุยกันอยู่ก็น่ารักดีอัธยาศัยดีนะครับ อะไรพ่อน่ะสอนแต่คนอื่นเดือนลูกก็โอนเงินให้ค่าเบียร์ พ่อไม่ต้องเลย พ่อจับแต่คนอื่น จำไม่เลยไม่โอนตังค์ให้ค่าเบียร์แล้ว <laughs> ป๋องยาวไม่ต้องกิน นี่ก็คืออาจารย์เดชดวงปอพงสว่างนะครับก็คือโค้ชมวยเราเลยยอดมวยเราอีกคนนี้ นะครับก็อยู่ค่ายมวยพีเค วันเฉลิมตอนนี้อยู่ที่ไหนครับวันเฉลิมน่าจะอยู่กับแฟนนะครับอยู่ที่ จังหวัดอะไรนะผมก็จำไม่ได้ นะครับนี่ก็น้องจอยน้องจอยน้องจอยเป็นเพื่อนของน้องต้านี่ก็น้องต้าน่ารักมาอีกรอบน้องต้ากำลังซุบซิบว่าจะอ่านกินฝรั่งดีไหมอ้าวอยากกินใครดีวะกูเอาโจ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 ต้าพี่ถามจริงน้องต้าชอบแบบชอบแนวไหนชอบแบบว่าชาวต่างชาติแบบชอบญี่ปุ่นหรือชอบคนไทย
ชอบคนไทยค่ะ
ชอบคนไทยนะ อ่ะสมมติว่ากล้วยดีกว่าอ่ะมันจะมีกล้วยหอมกล้วยน้ำว้า กล้วยที่มีอะไรเนี่ยน้องต้าชอบกล้วยอะไรชอบกินกล้วยอะไร เอาจริงเอาชอบกินกล้วยอะไรอันนี้พี่ถามเฉย
พี่
มันจะมีกล้วยน้ำว้ากล้วยไข่กล้วยหอม แล้วก็กล้วยตานีกล้วยตานีมันจะเป็นเม็ดเป็นเม็ดอ่ะชอบกินแบบไหน
กล้วยหอม
ชอบกินกล้วยหอม โอ้กล้วยหอมนะอร่อยนะกล้วยหอม อร่อยไม่ชอบกินกล้วยไข่เหรอ
ไม่เคยกินอ่ะ
กล้วยไข่อ่ะ ลองกินกล้วยไข่ดูมันอร่อยนะ
พี่หนูว่า
มัน ไม่ใช่กล้วยไข่มันจะเล็กๆกล้วยไข่นะแม่
เป็นยังไงกล้วยไข่
ไม่รู้จักกล้วยไข่ดูครับผมน้องต้าไม่รู้จักกล้วยไข่กล้วยไข่มันจะเป็นลูกเล็กๆอ่ะแต่หวาน ลูกเล็กๆอ่ะ
เหมือนกล้วยน้ำว้าปะ
ใช่เหมือนกล้วยน้ำว้าแต่กล้วยมันจะเล็กกว่ากล้วยน้ำว้ามันคือกล้วยไทยใช่ปะล่ะส่วนกล้วยหอมมันจะกล้วยยาวใหญ่กล้วยครับผมนี่ชอบกินกล้วยหอม นี่น้องสาวที่น่ารัก <laughs> แฟนวุฒิไกรใช่ไหมครับเขาถามว่าแฟนวุฒิไกรใช่ไหมครับ ไม่ใช่นะครับเขาบอกไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่นะครับไม่ใช่นี่พูดเต็มปากเลย5ได้10ก็เอาเนาะครับผมแมน ทำนี่กับเพื่อนเจ้าไอ้โย speak Thai speak Thai 36
สวัสดีครับ
อ๋อ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ ฮาโอนี่36
สามสม
speak Thai 35
สามสมา
เย่
สามสมา
เย่น่ารักน่ารักน่ารัก
Yeah.
แม่น
How
ฮาโอฮาโอ อันนี้เท่าไหร่
How are you? How
เท่าไหร่โค้ช
Yeah.
เท่าไหร่28อ๋อไม่เล็กนะครับโอเคไม่เล็กนะครับบิ๊กครับ อยากไปซ้อมมวยกับนักมวยเก่งในค่ายนี้หลายคนครับมานะครับถ้าว่างก็มาซ้อมมาเรียนได้ ค่าใช้จ่ายยังไงก็ไม่รู้นะครับรางวัลมาแล้วย่ายเส้นไหนบ่ย่าย ฮะเอาผมนักมวยดังนี้ผมซื้อพระจันทร์ฉายไหม ผมซื้อพระจันทร์ฉาย เส้นไหนบ่ย่าย มีลูกสาววะมีลูกสาววะ งามลูกสาววะเตี้ย บ่มีลูกสาวอยู่วะเตี้ย มีลูกสาวอยู่วะเตี้ย ผมบ่เส้นหรอกผมสิซื้อสดสันกันมีลูกสาว เจ้าจะตัวผมเนี่ย
ซื้อเลยล่ะ
บ่
ซื้อเลยซื้อเลยซื้อ
แต่ว่าเส้นไหนบ่ย่ายมือจะมาเจ็บผมซื้อพระจันทร์ฉายได้บ่ บ่ได้ปล่อยบ่ได้ปล่อยเงินกู้ไว้ย่ายเคยแต่กู้เขา ได้กู้บ่ <laughs> ร้อยได้เลยย่ายส่วนมากกู้ ร้อยละ10
ให้หน้าตะกา
บ่ เคยกู้รายวันรายดอกกันบ่ย่ายร้อยละ10บ่ คือบ่ <laughs> แต่ว่าเบิ่งไปแต่คืออยู่เด้อเนาะนี่ครับ
ซอยเหมาแน่
ซอยเหมาดิคันมื่นมาเจ็บผมสิได้อยู่มื่น ผมสิเหมาหมดเลยเหมาหมดเลยที่แผงนี่เอาเนี่ย มื่นมาเจ็บผมซื้อพระจันทร์ฉายเด้อ
ย้อนมาบ่พอ
นี่ก็ศิวกร น่ารักมากนะศิวกรศิวกรต่อยมาไหน ฮะ วันที่9ที่ไหนนะศิวกรฟอร์มสดมาก สตูนะครับฝากเชียร์ด้วยชาวสตูนะเอาบ้านเกิดเลยดิ เคยไปต่อยบ้านเกิดตัวเองตั้งแต่เป็นมวยเงินหมื่นเงินแสนมาเนี่ย นี่เป็นไฟแรก นะครับเอาอย่างนี้พาเมียที่ว่าอยู่ ไอ้ รามไปเชียร์ด้วยไหม เอากูถามจริงไปไหม <laughs> ไปไหมเมียที่อยู่รามฮัลโหล bye bye เย่ ไอ้ยูเอ้ สวย นะครับนี่ก็ไปฝากเชียร์ด้วยต่อยใครนะกุหลาบแดง ต่อยกับกุหลาบแดงนะครับเอากุหลาบดำ ยังไงก็ต้องทีเด็ดอยู่แล้วครับผมเราของเราทีเด็ดอยู่แล้วนะครับเนี่ย ฟอร์มสดมากเคยต่อยกับฟลอรี่ไหม ไม่เคยบ่เคยประกบไหม ครับสวัสดีครับโชคดีโชคดีโชคดีน่ารักมากชาวญี่ปุ่น bye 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 ครับผม สั่งปลาร้าไป10 กระปุกด้วย บรรยากาศให้ดูนิดหน่อยๆนะครับคนไหนสนใจเรื่องมาเรียนมวยไทยก็มาได้ที่ค่ายมวยพีเคนะครับก็จะมีรายเดือนรายวัน นะครับผมมีที่พักให้ด้วยนะครับผมใช่ไหมโค้ช บอกถามโค้ชหน่อยที่ค่ายเรามีอะไรบ้างมีรายเดือน ครับหรือว่าจะเป็นอาทิตย์ก็มี ข้าวมีที่มีรถให้ขับไปที่วิ่งอีก เหมือนมีให้ทุกอย่างแล้วก็ห้องพักสบายมีแอร์ ครับผมอยากมาเรียนคือว่าเหมาจ่ายแบบว่ามีที่กินที่หลับที่นอนก็มีค่ายพีเค คนไหนสนใจก็มาเรียนได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นรายอาทิตย์ก็มีรายวันก็มีรายเดือนก็มีเดือนก็ไม่แพงพอรู้ตัวเลขไม่ถึง 20,000 กว่าบาทมั้ง ไม่ถึงก็มาเรียนได้นะครับมาซ้อมมวยได้ที่ค่ายมวยพีเครายเดือนรายวันสนุกสนุกนะครับนี่ครับผมอันนี้ก็มีโค้ชนะครับนี่ดูโค้ชบึกมากนะครับเนี่ย ครับผมนี่โค้ชครับผมก็มาเรียนได้นะครับนี่ไงน้องต้านะครับผมนี่น้องต้า เขามารับชม น้องต้าก็มีแต่คนถามว่าเป็นแฟนกับวุฒิไกรหรือเปล่านะครับนี่ ก็ไม่น่าเป็นนะครับเพราะว่าเขาก็ได้เลิกกันแล้ว นี่ก็น้องต้า คุยกับหนูหน่อย น้องต้านะครับนี่ ต้าก็น่ารักนะครับมีทำไมมีแต่คนถามว่าเป็นแฟนกับวุฒิไกรยัง
คะ
เป็นไหมได้เป็นไหมตอนนี้ไม่ได้เป็นแล้วเคยเป็นเคยคุยแค่เคยคุยแต่ไม่เคยคุยนาน
เคยคุยกันค่ะ แต่ว่าเขาไม่เคยขอหนูเป็นแฟน
เหรอแต่ตอนนี้เลิกกันแล้ว เลิกยังอ่ะ
เลิกคุยกันแล้วค่ะ
เลิกคุยกันแล้วนะครับนะตอนนี้ก็ยังโสดน่ารักนะครับผม <laughs> น่ารักมากนะครับ
คนนี้ก็น่ารักนะ
เอ้ย คนนี้ก็น่ารักเอ้ยแต่ พอเล็งๆไม่พอคุย แบบชอบสไตล์การซ้อมมวยหรือว่าอยู่ในค่ายมวยพีเคป่ะชอบใครไหมหรือว่าคุยกันแบบพี่น้องในค่ายสำหรับนักมวยในค่าย
ยังไม่ไหวยังไม่เปิดใจค่ะ
ครับ ครับก็แบบว่าสำหรับพวกพี่พวกน้องก็เหมือนพี่เหมือนน้องกัน
เออเป็นพี่น้องกันหมดอะ
เป็นพี่น้องกันแต่ถ้าน้องไม่นุ่ง <laughs> ก็จะยุ่งอยู่นะ
พี่หรอ
<laughs> จ้าพ่อจ๋า สองปอง น่ะเอาพ่อจ๋าไปสองกระป๋อง <laughs> นี่ครับผมน้องต้ามีแฟนบ่น้องต้ายังไม่มีครับ
ไม่มีค่ะ
ยังมีก็มาเรียนมวยที่มวยไทยใกล้มวยพีเค ได้ทั้งกำลังได้ทั้งออกอาวุธนะหมัดเท้าขาศอกนี่ก็น้องต้าเฟซน้องต้าก็อะไรนะพูดใหม่หน่อยไปติดตามด้วย
เนี่ยหนูเม้นไปแล้วนี่
เม้นไปแล้วได้นะ
นี่อันนี้
ภาษาอะไรนะ
ภาษาอังกฤษค่ะ
ตัวอะไรตัว
เม้นหัวใจไปแล้ว
ตัวทีอะไรนะที
TA ค่ะแล้วก็นามสกุลยาวๆ
เอ อ๋อไปติดตามด้วยถ้าไอจีก็ไปติดตามที่ไหนนะน้องต้า
BUUBEAA ค่ะ
โอ้โห แม่งยาวขนาดกูไม่ตามแม่ง
ไม่ต้องตาม
ขอบคุณน้องต้านะครับนี่ขอให้น้องต้ามีแฟนเร็วๆนะครับขอให้น้องต้าเจอคนที่ใช่อย่างพี่หลองนะเจอ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม นับส่วนค่ายมวย PK นะครับก็จะมีไม่ว่าจะเป็น weight เป็น training ระดับพวกอาจารย์สอนไม่ว่าจะเป็นอาจารย์เด็ดดวงพี่หวังหลายๆคนอาจารย์สอนดำอาจารย์ชูธงแล้วก็อาจารย์เป้าหมัดก็อยู่โน่นนะครับโน่น นะมีหมดครบวงจรนะครับสำหรับค่ายมวย PK คนไหนที่ต้องการมาเรียนมวยไทยก็มาได้นะครับที่ค่ายมวย PK ไม่ว่าจะเป็นเด็กก็มีนะครับเป็นเด็กเป็นเด็กคนโตอายุน้อยก็ประมาณ 7-8 ขวบก็มาเรียนได้นะครับมีรายเดือนรายวันมีหมดทุกคนทุกอย่างนะครับผมส่วนเห็นไหมครับเรื่องเวทนี่ครับผมเรื่องเล่นเวทดูครับผมไม่ว่าเป็นอุปกรณ์ทุกอย่างครบถ้วนหมดนะครับผม ครบถ้วนหมดคนไหนอยากสนใจก็มาเรียนได้นะครับ เวทก็สามารถ ทุกอย่างแล้วก็นี่ก็จะมีอาจารย์มวยอาจารย์ในพวกเกี่ยวกับฟิตเนสนะครับผมก็มีอยู่2คนสำหรับค่ายมวย PK ครับผม นะครับส่วนนี่ก็อินซีดำนะครับผมเจ้าอินซีดำใช่ไหม ชื่ออะไรนะ อินซีดำ เจ้าอินซีหน้ามึงนี่เหมือนหน้านะธงเป๊ะเลยเนาะ <laughs> ล่าสุดไปชนะใครนะหยุดไป2 ปี ชนะเฟสเอราวันค่ายเดียวกันนะเราค่ายเดียวกันนะครับก็น่าจะเหลือ2 คนแค่นี้มั้งเจตเจริญชัย พูดถึงเรื่องสมัยก่อนนะครับคำว่าเจตเจริญชัยช่องเจ็ดสีก็จะมีนะสมัยก่อนนะครับก่อนที่เองยังไม่ชกมวยตอนนั้นเนาะ ถ้า
ทีละ2 แสน 3 แสนนะ
คำว่าสมัยก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ พูดถึงเรื่องสมัยก่อนจะมีค่ายมวยไม่ว่าจะเป็นใน เกียรติหมู่เก้าเอ้ยไม่ใช่ถ้าเป็นช่องเจ็ดสีไม่ว่าจะเป็นใน
อะไรนะ แข็งนะอะไรนะ
เกียรติเจริญชัยแล้วก็ ไอ้ค่ายอะไรนะเกียรติประพัฒน์ ค่ายเกียรติประพัฒน์นะครับผมพูดถึงเรื่องสมัยก่อนนะครับนะถ้าเป็นช่องเจ็ดสีก็สุดยอดนะครับเกียรติเจริญชัยก็น่าจะเหลืออยู่2 คนเนาะมีอยู่2 คนสมัยก่อนก็จะมีอยู่หลายคนนะครับ
นี่เว็บ
ออโต้อาวันที่ปักหมุดไว้เลยการเงินสะดวกกันคล่อง ร้านการเงิน100%นี่ชัวร์
ได้หมด
นี่น้องต้าน้องต้า
ครับก็ฝากเชียร์ด้วยนะครับ
วันไหนเจ้าอินซีดำชกวันไหนนะ
ผมไม่เจ้าอินซีไม่ใช่อินซีดำ
มึงชกวันไหนนะเจ้าอินซี
วันที่ 10ครับ
วันที่ 10ก็ฝากเชียร์ด้วย10จะถึงนี้นะเอ้า สวัสดีครับโอ้ยพี่ยอด สวัสดีครับพี่ยอด
ข่าววงในเขาว่า
ว่า
โอ้โห แทงอะไรก็โดน
อะไรวะเนี่ย
อันนี้มันเรื่องจริงไหม
อะไรแทงอะไร
อ้าวไม่รู้เขาว่าแทง ลิเวอร์พูลก็ได้ตังค์แทง
ช่วงหลังโดนแมนยูดิ นี่ครับผมก็คือพี่ยอดนะครับผมสวัสดีกับ500คนครับเนี่ยเอ้ยไม่ใช่พี่แป๊ะ ครับผม พี่แป๊ะแกก็เป็นเพื่อนลูกพี่นะครับผมรุ่นสมัยไหนสมัยหลายๆอย่างนะครับผมก็นี่ น่ารักครับผมจะมีพี่ยอดพี่แคปนะครับที่อยู่กับลูกพี่เสียแขกมาตั้งแต่ไหนนะครับ ก็คนไหนสนใจเรื่องมาเรียนมวยไทยนะครับก็มาได้นะครับผมนะก็อยากฝากไว้หน่อยส่วนโนกตะวันฉาย จะมีเป้าหมัดมีอาจารย์มีที่เล่นเวทครบทุกอย่างจะเป็นโล่วิ่งโล่อะไรหมด ตะวันฉาย สุดหล่อของเราแล้วก็อาจารย์ปุ๋ยนะครับผม ตะวันฉายเตะกันคอหน่อยไม่ใช่เขาเป็นมวยหมัดส่วนโน้นก็พระจันทร์ฉาย ที่จะต่อยวันเป็นชิปอยู่ โน่นก็คือพระจันทร์ฉาย ส่วนนี้ก็ชกวันไหนนะบักลาชกมือไหนก็ ชกมืออื่นบ่ ช่องไหน ช่อง3โอ้ ฝากเชียร์หน่อยนะครับช่อง3คนไหนอยากอัดฉีดก็อัดฉีดได้นะครับชกมวยรอบ คู่ไหนนะ คู่2นะครับนี่ชื่ออะไรนะ พลอยพันล้านผมฝากเชียร์ด้วยพลอยพันล้านพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับฝากเชียร์มี อย่าให้เสียชื่อห้ามมีขวางหนามีฟันแห้งน้ำเด้อมีหลายอย่างหัวใจ มึงจำไว้เลยการชกมวยหัวใจต้องมาก่อน หมดต้มหมดหมดต้มหมดนั่นสิกัดเฉียวสู่มัน สิย่อมเองรู้ป่ะน้องล่ะ แล้วก็มีวิธีจ้องเขาหึดก็คือสู่ไปสู่ไปเอามันชนะเด้อ อาจารย์พี่ซ้อนไปบ่ ฟัง เฮ้ย มันมีสุขมีอย่างหัวใจต้องมากก่อนเอ้า เมื่อต้มเมื่อฟังเมื่อต้มเมื่อเขาสูง ช่อง3นะครับช่อง3นี่พลอยวันล้านนะครับเป็นต่อเป็นรองก็ต้องลองให้รู้จักนะครับ ส่วนนี้ก็เจ้าศิวกร ฟอร์มสดมากไม่เคยแพ้ใครมากี่ไฟแล้ว8 ไฟ9ไฟแล้วนี่ครับผมโอ้ น่าจะทำไมไม่ปีนี้หรือปีไหนปีนี้ลุ้นยอดมวย ใครได้ปะ คนละลี่โอ้โหไม่รู้จักเลยใครได้ยอดมวยพี่ไม่ค่อยสนใจเรื่องมวยอ่ะสนใจแต่แมนยูกับลิเวอร์พูลอ่ะ อ้าวเราชอบบอลทีมไหน ชอบ มึงอย่าชอบเลยกูชอบมา10 ปีกูยังเลิกชอบแม่งเลย นะครับ
แมนยูบอกไปเลยกระจอกที่หมาย
อ้าวสำหรับคลิปนี้นะครับผมไลฟ์สดนี้ก็ฝากไว้บรรยากาศในค่ายมวยพีเคคนไหนอยากสั่งปลาร้าสับก็สั่งได้นะครับจัดส่งทั่วประเทศปลาร้าสับหมูเนื้อแดดเดียวนะครับแล้วก็อาจารย์เด็ดขาดนี่เด็ดขาดประพงสว่าง เด็ดดวงครับเด็ดดวง <laughs> นะครับแล้วก็ฝากหน่อยนะครับออโต้จุดอาวันเลยที่ปักหมุดไว้การเงินสะดวกเงินคล่องมากก็คือออโต้จุดอาวันนะครับ เงินสะดวกเงินคล่องมั่นคงก็คือออโต้จุดอาวันซิมกอน นะครับสำหรับไลฟ์สดนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับคนไหนต้องการมาเรียนมวยไทยก็มาได้ที่ค่ายมวยพีเคนะครับเปิดรับสอนนะครับผมแล้วก็ปลาร้าสับจัดส่งทั่วประเทศนะครับแล้วก็ ผู้สนับสนุนอีกคนนะครับผมก็ของผมนะครับก็คือออโต้จุดอาวันที่ปักหมุดไว้เลยสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับเย้